สวัสดีค่ะทุกท่านเดี๋ยววันนี้ตุ๊กพาทุกท่านไปอัปเดตบรรยากาศของที่ดินคลอง สิบ กม ห้าจุดห้า อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีค่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตบรรยากาศในซอยนี้กันค่ะ นี่ วันนี้เราก็มีทีมงานมาดูหน้างานด้วยนะคะ อย่างอย่างโซนนี้ โซนนี้แปลง เอ สามสี่สามห้า ค่ะ แปลงละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตารางวา เดี๋ยวเราไปจอดดูโซนกึ่งกลางโครงการ ตรงแปลง เอ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ อย่างแปลงนี้แปลง เอ สามสิบสาม ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ ตารางวาละ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทค่ะ บริเวณนี้นะคะก็เริ่มมีลูกค้าเข้ามาใช้ประโยชน์ในที่ดินแล้วนะคะ อ๋อ มีน้องหมาเนาะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราเลยไปดูแปลง เอ หนึ่ง เอ สอง ท้ายโครงการแล้วกันค่ะ ส่วนกึ่งกลางโครงการนี้จะมีสวนสาธารณะถึงสี่แห่งนะคะ โซนนี้ อันนี้แปลง เอ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็แปลงละ หกสิบสองจุดห้า ตารางวา เนี่ยค่ะ ตลอดทั้งสาย โซนแปลงที่ว่างนะคะ ก็จะมีธงปักอยู่ แล้วก็จะมีรหัสแปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่อย่างแปลงนี้แปลง เอ สิบเจ็ด ค่ะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวาค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ท้ายแปลงท้ายซอยนะคะ โซนนี้ก็จะมีแปลงที่ว่างอย่างเช่น เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง ถ้า A เนี่ยจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ B จะอยู่ฝั่งขวามือเนี่ยค่ะ อย่างแปลงนี้แปลง บี สอง หกสิบสองจุดห้า ตารางวา นะคะ เดี๋ยวเราไปจอดดูโซนท้ายนะคะ ซึ่ง ฝั่งตรงข้ามของ เอ หนึ่ง เอ สอง นะคะ ก็มีบ้านนะคะ อันนี้แปลง บี หนึ่ง ค่ะ หกสิบสองจุดห้า ตารางวาเช่นกัน ฝั่งนี้ เอ หนึ่ง เอ สอง ก็ก็จอดดูตรงนี้ก่อนนะคะ ฝั่งตรงข้ามนี้มีบ้านนะคะ